โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในรอบประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานของนายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะเชี่ยวชาญ โดยการบริหารสถานศึกษาแห่งนี้ มุ่งมั่นที่จะสานต่อการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และส่งเสริมการศึกษาเพื่อความมั่นคงในชีวิต โดยยึดหลักเรียนดีมีความสุข ในการพัฒนาและบริหารจัดการศึกษา น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียน เราดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการยกระดับคุณภาพการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และก้าวสู่สังคมอย่างภาคภูมิใจ โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ วันอังคารที่ 1 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมศึกษาดูงานการพัฒนาบุคลากร และการจัดการเรียนการสอน เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ด้านการพัฒนาศักยภาพครู และแนวทางการเรียนการสอน ณ โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ กรุงเทพมหานคร วันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัย และความเสียสละตามอุดมการณ์ของลูกเสือไทย วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับเกียรติร่วมกิจกรรม และเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ในพระอุปถัมภ์ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม และเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ ระหว่างศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และครูอาจารย์ ณ สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ประสานความร่วมมือและหารือแนวทาง เพื่อส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการเรียนรวม ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ในโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพและโรงเรียนหอพระ โดยได้รับเกียรติการต้อนรับจากนายพิพัฒน์สายสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพและนายประพันธ์บุญวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนหอพระ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียน ณ โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพและโรงเรียนหอพระ จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2568 นางสัตยาพรใจสุภาพ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายธนากรทิพรัตน์เข้าร่วมประชุมชี้แจง ข้อปฏิบัติสำหรับการรับฝากเงินกับสหกรณ์ ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม วันบัวบูชา และทอดพระป่าสามัคคี ครบรอบ 76 ปี โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ณ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ร่วมรับฟังนโยบายการจัดการศึกษา และแสดงความยินดีกับท่านวรางคณาชัยเรือน เนื่องในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ณ โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร จังหวัดเชียงใหม่ วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปีการศึกษา 2568 ณ วัดดับภัย จังหวัดเชียงใหม่ และกิจกรรมลงนามงดเหล้าเข้าพรรษา ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อปลูกฝังหลักธรรมทางพุทธศาสนา สืบสานวัฒนธรรมไทย และสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมสรุปโครงงานคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2567 และกิจกรรมค่ายโครงงานคุณธรรมสำหรับนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ มีจิตสาธารณะ และสามารถบูรณาการหลักธรรมะในชีวิตประจำวัน
วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 งานส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ นำนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น เข้ารับการตรวจสุขภาพนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยสร้างเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ วันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยมีนางวรางคณาชัยเรือน ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
และโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมแสดงความยินดีกับนางเรนูทรงคำ เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การประกวดการอ่านและเขียนอักษรเบรลครั้งที่ 29 ประจำปี 2568 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วังสปทุม กรุงเทพมหานคร
วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 คณะครู บุคลากร และนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรม UOB Please Touch ศิลปะสัมผัสได้ กิจกรรมที่ออกแบบเพื่อสนับสนุนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าถึงและเรียนรู้ศิลปะผ่านการสัมผัส ช่วยส่งเสริมจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ จัดโดยบริษัทกล่องดินสอจำกัด ร่วมกับธนาคาร UOB ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพร้อมด้วยคณะจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ วันอังคารที่ 22 กรกฎาคม นายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมประชุมพิจารณา กลั่นกรอง การขอรับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่สอนคนพิการ ณ โรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน
วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งถวายพระพรชัยมงคล และแสดงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอนบูรณาการ หน่วยการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะและศักยภาพ โดยการเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามรูปแบบของ NSBCM Model เรื่อง ถิ่นไทยงาม วัฒนธรรมล้านนา ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อบูรณาการสาระความรู้ให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมท้องถิ่น เกิดทักษะการคิด วิเคราะห์ และสามารถเชื่อมโยงความรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคม 2568 นายสุวิทย์ สุธาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร นำทีมนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคนตาบอดชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 11 ณ สนามกีฬาฟุตบอลคนตาบอดจังหวัดนนทบุรี ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น มีการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาอย่างมีเป้าหมาย มุ่งสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า มีอาชีพ มีอนาคต และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข